มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนฝนซัด สี่สิบเจ็ด จังหวัด ระวังอันตราย กทมโดนด้วยนะคะ กรมอุตุเผยสภาพอากาศประจำวันนี้ เตือนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำฝนถล่ม สี่สิบเจ็ด จังหวัด กระหน่ำอีสานและตะวันออกอ่วมค่ะ กทมไม่รอดนะคะ ระวังอันตราย วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ยังคงพัดปกคลุม ทะเลอันดามันและประเทศไทย ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกนะคะ ทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคตะวันออกระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ เนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงฤดูฝน ดังนั้นการเกิดหรือว่าการสะสมของฝุ่นละอองแล้วก็หมอกควันค่ะ ไม่มีหรือว่ามีน้อย ในช่วงฤดูฝนค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และสมุทรสงครามค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่นะคะ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ